สวัสดีครับ เพื่อนๆรถไฟ ทางคู่ เด่นชัยเชียงรายเชียงของ วันนี้เราพาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศ แถวแถว อำเภองาวลำปางนะครับ ก็ มาเช็คงานแถวๆนี้นะครับ เป็นช่วงนี้เป็นช่วงเสาสะพานรถไฟนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศชมวิวไปด้วยนะครับ เปิด โลกทัศน์ใหม่นะครับ แถวนี้ก็เป็น สะพานรถไฟหมดนะครับ เริ่มมา จาก อุโมงค์นะครับ เราอยู่ห่างอุโมงค์ประมาณสัก2 กิโล ให้เพื่อนๆชมวิวกัน ช่วงอำเภองาวส่วนมากจะเป็นดอยนะครับดอยสูง ครับเราก็มาอยู่ สุด ยอด นะครับยอดดอยเลยทีเดียวนะครับ มา เช็คบิลกันนะครับ เพื่อนได้ชม ขึ้นดอยนะครับวันนี้พามาขึ้นดอย ทัศนจรบนดอยนะครับ ส่วนมากก็ เป็นไร่ข้าวโพดนะครับ เป็นไร่ข้าวโพดเป็น สวน มะม่วงนะครับ สวนมะม่วง นะครับ ก็ชม ธรรมชาติไป ครับ เก็บ วิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง นะครับ หลังได้ยิน เสียง ตอกเข็ม เสียงเคาะแบบปงเป้งปงเป้งวันนี้เราก็พามาชมสบายๆนะครับ นู้นเดี๋ยวเราต้องไป บนยอดนู่นอีกนะครับ ตอนนี้เราอยู่อีกยอดนะครับมีหลายดอยนะครับ อำเภองาว นะครับ ไปก่อนนะครับเพื่อนๆวันนี้พามา ชม ยอดดอยกัน ที่อำเภองาวนะครับ สวัสดีครับ